เรียนรู้ง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋า
สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของการสร้าง Dashboard นะครับด้วย Looker Studio คลิปนี้ก็จะเป็นตอนที่ 4 นะ ก็บอกแล้วนะครับว่าถ้ามีอะไรที่ ควรจะ พวกเราควรจะรู้แล้วสามารถที่จะนำเอาไปใช้ได้ ในการวิเคราะห์ข้อมูลในการตัดสินใจ ก็จะเอามาแทรกให้เรื่อยๆ เพราะว่าถ้าคลิปยาวรวดเดียวเนี่ยบางทีมันนานเนาะเราเอาไปที่ว่าวันละ 2-3 เครื่องมือ 2-3 เครื่องมือทำไปพอเราทำได้เอาเปิดคลิปต่อไปทำได้แล้วคลิปต่อไป ถ้าทำไม่ได้ก็ทบทวน นะครับโอเคเนาะง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋ากันอย่างนี้แหละครับ โอเคทีนี้เราก็จะไป เข้าLooker AI Studio กันละกันนะครับ คลิกเข้าไปก็จะเริ่มตั้งแต่แรกเหมือนเดิมนะทบทวนกันไปด้วยเลย นะครับ เลือก Gmail ของเราที่เราทำLooker ไว้นะครับ ทำ Dashboard ไว้ คลิกถัดไป เราก็จะเห็น Dashboard ของเราเราคลิกเข้าไป มีคนถามนะครับในการที่ถ้าเกิดว่าเรามีการแก้ไขข้อมูลใน Google Sheet ของเรา นะใน Google Sheet ของเราเนี่ยนะครับ คราวที่แล้วผมลองทดลองแก้ดูเนาะ ไปแก้ข้อมูลใน Google Sheet ของเราเดี๋ยวนะครับ คลิกเข้าไป อันนี้เราอยู่ในเมลเดียวกันเนาะ นะครับเราเข้าไปใน Google Drive นะครับ คลิกตัวนี้เนาะไม่ใช่อันนี้ตัว Excel เนาะคลิกตัวที่เราแปลงเป็น Google Sheet ไว้บันทึกเป็น Google Sheet ไว้ นะครับเนี่ยคราว แรกๆเลยนะตรงนี้จะเป็น 23 นะครับ แล้วผมลองแก้เป็น 20 ก็พอแก้ 20 ปุ๊บ นะครับ ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลเนี่ยเช่นวันนี้มีนักศึกษาเข้ามากี่คนเพิ่มโรงเรียนไหนเพิ่มก็นั่นเข้าไป มันก็จะ รันแต่อาจจะ delay หน่อยนะครับอาจจะ delay หน่อย น่าจะประมาณ 10-15 นาทีประมาณนั้นนะแต่เมื่อกี้ก็ลองจับเวลาดูละนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่แก้สมมติว่าปี 69เข้ามากี่คนเพราะฉะนั้นผู้บริหารก็จะเห็น ตรงนี้ตลอดเลย นะครับผู้บริหารก็จะเพิ่ม 2569เอ้ยตอนนี้กี่คนแล้วโรงเรียนไหนมาบ้างแล้วก็สามารถที่จะดูได้นะเพราะฉะนั้น เราสามารถแก้ไขใน Google Sheet ของเราได้ตลอดเวลา หน้านี้ก็จะเปลี่ยนไปตลอดเวลาเช่นเดียวกันโอเคนะ พอเราเกิดเข้ามาแล้วอันนี้เมื่อกี้เรื่องที่1เราสามารถแก้ไขใน Google Sheet นะปรับข้อมูลได้ตลอดเวลา แล้วหน้านี้ก็จะแสดง นะครับ อาจจะดีเลย์หน่อยเพราะมันอยู่คนละนั่นกันเลยนะแต่ก็ถือว่าพอถ้าแก้ไขได้ก็ถือว่าโอเคละเราก็จะได้สบายด้วยนะครับเราไม่ต้องมาแก้ตรงนี้แก้ตรงนี้ ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ <coughs> โอเคนะครับ ต่อไป เดี๋ยวอีกอันนึงเราคลิกที่แก้ไขนะครับคลิกที่แก้ไข เราก็จะมาดูตัวนี้แทรกตัวนี้นะครับเราสามารถแทรกตัวนี้ได้นะเยอะแยะเลยมีข้อมูล นะครับ จะมีเยอะแยะข้อมูลเลยนะครับจะมีทั้งลูกศรมีทั้งรูปภาพ ทรงอะไรมีหมดเลยนะก็คือศูนย์รวมของตรงนี้แทบจะเหมือนของศูนย์รวมของตัวนี้เลย นี่พูดถึงอันนี้ก็จะเป็นเส้นนะเส้นลูกศรถ้าเราอยากจะชี้ลูกศรอะไร นะครับเช่นมีรูปภาพนะเพศชายเพศหญิงอะไรเงี้ยนะครับเราก็สามารถที่จะใช้เส้นหรือลูกศรตรงนี้ได้ แล้วตรงนี้ก็จะมีรูปทรงเนาะ รูปหัวใจก็ได้รูปสี่เหลี่ยมรูปวงกลม นะครับเอามาประกอบเพื่อให้มันสวยงามอะไรเงี้ยนะ ครับสมมติผมเนี่ยมีลูกศรใช่ไหมจะไปซ้ายขวาก็ได้ข้อพิมพ์ข้อความก็ได้ นะครับสมมติว่าผมเอารูปทรง สักอันหนึ่งก็ได้ ผมก็มาตีกรอบสักหน่อยให้สวยๆ นะครับ ทีนี้ถ้ารูปทรงอยู่ข้างบนเราก็สามารถที่จะอะไร ใส่สีเนาะ ใส่สีสมมติสี สีนี้แล้วเราก็ไปบอกว่า มีมุมมนอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้า เราก็สามารถที่จะกำหนดให้นะจัดเรียง นะครับเรียงลำดับ นำขึ้นไปไว้ย้ายไปข้างล่างนะหรือย้ายไปข้างหลังนะครับปึ๊บเราก็ได้กรอบว่ารูปเราก็เท่ นะอย่าลืมนะเราสามารถที่จะใช้ตัวนี้นะครับทำ นะครับลูกศรอะไรก็ได้นะโอเค ต่อไปแล้วเราถ้าเรามาจัดเรียงอะไรเนี่ยก็จะมีอยู่ที่จัดเรียง นะถ้ามันซ้อนๆกันเนาะ จัดเรียงโอเคได้2อันแล้วนะครับ ต่อไปอย่างที่3อย่างที่3เราจะมาตัวนี้ เราจะ เช่น เรา เดี๋ยวผมคลิกดูก็แล้วกันนะครับ เช่นโรงเรียนเนี่ยถ้าเราบอกว่าเอาตอนแรกคราวที่แล้วเราทำแค่โรงเรียนเดียวสมมตินะ เราทำแค่โรงเรียนเดียวโรงเรียน A อย่างนี้นะครับ ปึ๊บขึ้นมา ก็จะเป็นนี้ แต่ถ้าเราบอกอยากจะเทียบ2โรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย ทำไมโรงเรียนนี้มาแค่นี้โรงเรียนนี้มากี่คนอะไรเนี่ยอยากจะดู2โรงเรียนซึ่งมีปริมาณเด็กใกล้ๆกันเนี่ยเราก็สามารถทำได้ นะครับเราก็คลิกตรงนี้ เราบอกว่าเอาโรงเรียน A กับ B ออกหมดเนาะ A ผมอยากได้ A กับ B เปรียบเทียบกันก็ได้ เห็นไหมครับผู้บริหารก็หรือฝ่ายแนะแนวอะไรก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้เลย เปรียบเทียบโรงเรียน A กับโรงเรียน B ได้ ปีนี้เป็นไงปีที่แล้ว31 คน ปีนี้ล่ะ 43 คนอะไรเงี้ยนะครับเราก็สามารถที่จะเปรียบเทียบได้ นะครับ โอเค เอาคลิกแก้ไข รีเซ็ตก็แล้วกันนะครับ ให้เต็ม ตรงนี้นะถ้าใครถ้าค่าของเขาไม่ปรากฏนะไม่ปรากฏตัวเลขหรืออะไรนะ ก็จะมีตัวนี้นะครับ การตั้งค่า นะจะให้เขาแสดง นะให้เขาแสดง รูปแบบเนาะ เนี่ยสามารถปรับอะไรในระยะห่างของตัวแบ่งได้ ปรับเป็นสีเดียวหรือ ตามค่ามิติของข้อมูลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เลือกสีพวกมีอะไรเยอะแยะที่น่าสนใจนะ ก็ลองไปดูนะครับ เนี่ยสีแบบตัวอักษรก็ได้สีพื้นหลังใส่เข้าไป นะเนี่ยสามารถ เลือกได้หลากหลายนะครับโอเค อันนี้ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมเอานะนี้ที่จะเพิ่มมันนี้อีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้เดี๋ยว รีเซ็ตก่อน ตัวที่เป็นเพิ่มตัวควบคุม นะ ก็เอาแบบช่อง Input เราบอกว่า ถ้าสมมติโอ้โรงเรียนเป็นร้อยเลยเราก็เกียจ คลิกตรงนี้เลื่อนหาเนี่ยเราบอกเอาฉันอยากจะกรอกข้อมูล อยากจะรู้โรงเรียนอะไรก็เอาโรงเรียนนะฉันคลิกที่ช่อง Input นะครับ แล้วก็มาวางตรงนี้ ปึ๊บ จากอำเภอเราก็บอกว่าเปลี่ยนเป็นชื่อโรงเรียนเนาะ นะครับ การตั้งค่าเนาะ เปลี่ยนอำเภอนี้เป็นชื่อโรงเรียนเราก็ลากมาทับอะไรเปลี่ยนก็จะเป็นชื่อโรงเรียน ตรงนี้เขาก็ให้เราป้อนค่าไป เดี๋ยวผมเอาคลิกที่ดูก็ได้นะครับ อีกนิดนึงก่อนเดี๋ยวแก้ไข ตรงนี้ พอเราคลิกนะ ตรงนี้จะมีตรงที่จะให้ในตรงนี้นะครับ ชื่อโรงเรียนประเภทของการตั้งค่า ถ้าเท่ากับเนี่ยเวลาเราพิมพ์ต้องพิมพ์ถูกทุกตัวอักษรถึงจะมองเห็น นะครับ แต่บอกว่าไม่เราเอาเฉพาะที่ เราก็บอกถ้ามีข้อความเหล่านี้ก็คลิกได้ผมก็เลือกมี นะ เราก็ลองดูนะครับ มีนี่หมายถึงว่าเราไม่ต้องพิมพ์คำว่าโรงเรียนอย่างเงี้ยนะ ผมบอก พิมพ์หาโรงเรียน C สิ นะครับ กด enter ปึ๊บ จะขึ้นเฉพาะโรงเรียน C มาให้ โดยที่เราไม่ต้องไปคลิกหาตรงนี้ก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะทำเป็นแบบ input นะใช้วิธีกรอกข้อมูล เห็นไหมคำว่าโรงเรียนเราไม่ต้องพิมพ์ นะเราก็จะพิมพ์เฉพาะ ชื่อโรงเรียน คือถ้ามีข้อคำสักคำสองคำก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องพิมพ์ถูกหมด ขอให้มีส่วนหนึ่งของเนี่ยก็ใช้ได้ละนะแต่ถ้าคำว่าเท่ากับเท่านั้นแหละที่ต้องพิมพ์ถูกทุกตัวอักษรโอเคนะคลิกแก้ไขนะครับ แล้วก็คลิกที่ reset เพื่อให้เห็นข้อมูลกลับมาเหมือนปกติ โอเคนี่ปิดเปิดให้กว้างไว้นะครับ นะครับสรุปแล้วนะครับ ถ้าเราไปแก้ข้อมูลใน Google Sheet ข้อมูลก็จะลิงก์เข้ามาสู่ Dashboard ของเราใน Looker Studio เหมือนกัน แต่อาจจะรีเลย์หน่อยเราอาจจะรอสัก10-15 นาทีแล้วก็กด refresh นะครับ แล้วมันก็จะเปลี่ยนให้ นะสามารถเปลี่ยนได้ พอเรากรอกตอนเย็นปุ๊บตอนเช้าปุ๊บนะเปิดดูก็เห็นนะครับ หรือจะดูเป็น คือ ไม่ต้องทิ้งช่วงนานมากนะก็สามารถที่เข้าดูได้เนาะสองเราสามารถที่จะเลือกมากกว่า1สถานศึกษาก็ได้ แล้วก็อันที่3ตรงนี้ นะเราสามารถที่จะใช้แบบ Input ก็คือกรอกชื่อ นะโรงเรียนไม่ต้องให้ถูกทุกตัวอักษรบางทีโอ้โหชื่อโรงเรียนแต่ละโรงเรียน บางแห่งยากเนาะเราก็ใช้วิธีพิมพ์ ให้มีข้อความนี้นะก็ให้ขึ้นมาด้วยโอเค แล้วก็จะมีรูปตรงนี้นะครับ มีเส้นนะ ให้ใช้ลูกศรให้ใช้ มีรูปทรง นะ เลือกเอาตีกรอบ จัดเรียง ให้อยู่ล่างอยู่บนนะครับมีรูปลูกศรมีข้อความไฮไลท์ก็ได้อาจจะเป็นข้อความไฮไลท์หมายถึงหมายเหตุ นะเช่นหมายเหตุอาจจะไม่รวม คิดเป็นอัตรา 10% หรืออะไรก็ว่าไปโอเคนะพอได้นะพอได้เพิ่มความรู้เพิ่มอีกหน่อยนะเพิ่มวลนิดจิตแจ่มใสนะครับก็มาที่ช่องครูวัยเก๋านะครับอย่าลืมนะ ถ้ามีเทคนิคอะไรเนี่ยจะเพิ่มทีละ2อัน3อันเราไม่ต้องตียาวเป็น ชั่วโมงชั่วโมงเนาะเราอาจจะเหนื่อยล้าหรืออาจจะเมื่อย นะครับ อาจจะไม่ทันเพราะฉะนั้นถ้าใครดูทันก็ขึ้นคลิปต่อไปดูทันขึ้นคลิปต่อไปถ้าดูไม่ทันก็ทบทวน ก็อาจจะมีเพิ่มไปเรื่อยๆเนาะก็คอยติดตามดูก็แล้วกันโอเคนะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันด้วยนะครับสวัสดีครับ